สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ปฏิบัติการวิชาชีพ แก้วกาสลองวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ ด้วยนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับ ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษานะครับ มีรายได้ระหว่างเรียนนะครับ ส่วนหนึ่งในเรื่องของการประกอบวิชาชีพที่ส่งเสริมรายได้ระหว่างเรียนก็คือ การที่เด็กนะครับดำเนินงานในเรื่องของศูนย์บ่มเพาะครับ ซึ่งในขณะนี้วิทยาลัยเรา ได้สนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่นะครับ อุปกรณ์ รวมถึงการร่วมมือนะครับ กับสถานประกอบการนะครับ ที่จะ ระดมทรัพยากรนะครับ มาสนับสนุน ในวิชาชีพต่างๆ ของนักเรียนนักศึกษา โดยให้นักเรียนนักศึกษามีซุ้มนะครับ ในเรื่องของการ หารายได้ระหว่างเรียนนะครับ โดยการประกอบธุรกิจต่างๆ ขึ้นมาหลากหลายธุรกิจ ซึ่ง เมื่อเด็กมีรายได้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการในอนาคต นอกจากนี้นะครับ วิทยาลัยยังได้สนับสนุนนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพทางธุรกิจนะครับ โดยการที่ให้นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดแข่งขัน ในเรื่องของการเขียนแผนธุรกิจ รวมถึงการทำธุรกิจในโครงการเช่น โครงการ Triple R นะครับ ที่แสดงถึงศักยภาพของนักเรียนนักศึกษาในเรื่องของการทำธุรกิจ จนไปสู่การสร้างนวัตกรรมนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มี ธุรกิจ เช่น ธุรกิจ ในเรื่องของ สาหร่ายเตานะครับ รวมถึงคุกกี้เตานะครับ ซึ่งในขณะนี้นะครับ สิ่งที่ทางเราได้ดำเนินการก็คือในเรื่องของการที่คุณครูนะครับ ได้นำเด็กเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนแผนธุรกิจนะครับ แล้วรวมถึงในเรื่องของการ ศึกษาดูงานนะครับ ที่จะนำมาพัฒนานะครับ ในเรื่องของธุรกิจ ในแต่ละ ธุรกิจของนักเรียนนักศึกษานะครับ โดยที่เราได้นำไปพัฒนาต่อยอดนะครับ โดยที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของ ในเมื่อเด็กมีรายได้ระหว่างเรียนนะครับ เราก็จัดทุนที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ให้กับนักเรียนนักศึกษา ซึ่งเราได้มอบทุนนี้นะครับ เป็นการส่งเสริม การศึกษาของเด็กในกลุ่มที่ทำรายได้ระหว่างเรียนนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ การเรียนสายวิชาชีพ คือการสร้างผู้เรียนเพื่อที่จะไปเป็นผู้ประกอบการใหม่นะครับ และเป็นคนดีของสังคม ซึ่งจะเป็นการพัฒนาประเทศชาติที่ยั่งยืนต่อไปครับ